เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับ แอดเจด ทีวี กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่น Slimz กันให้ดูนะครับ ว่า Slimz ตัวเนี้ย มันจะสามารถเล่น solo rank ได้ดีจริงๆ อย่างที่ผมบอกหรือเปล่า มารับชมกันเลยนะครับ เอาครับ ก็เริ่มเกมมาเนี่ยเราก็ไปเข้าเลนเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวเราเนี่ยเนื่องจากมี Mobility สูงมากทำให้เราเนี่ยสามารถยืนตัวคนเดียวได้แบบสบายๆนะครับ ก็แรกๆเนี่ยก็แบบฟาร์มกันแบบติมๆกันไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องแบบลีลาอะไรมาก ยังไม่ต้องเล่นเยอะนะครับ เพราะว่าศัตรูที่เราจะเจอเนี่ยก็คือยอนนะครับ ยอนเนี่ยจริงๆแค่ไม่โดน skill ที่มันเป็น passive ของมันเนี่ยก็น่าจะโอเคละ นะครับ มาถึงก็ปาเช็คพุ่มไปก่อนเลย skin สวยซะด้วยนะเนี่ย ยอนตัวนี้ คืออันนี้เป็นอีกหนึ่ง skin ที่ผมก็คิดว่าคิดอยู่นะครับว่าเฮ้ยจะซื้อดีหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่เอาดีกว่า ไม่ค่อยได้เล่นยอนเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วยอนเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับ เป็นตัวที่ละลายแทงได้ดีมากเลย แล้วก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีด้วย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าเอ้ยมันเก่งใช้ได้เลย เพียงแต่ว่าการเล่น solo rank เนี่ยยอนเนี่ยอาจจะแบบไม่ใช่เป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับในการเล่น คือมันอาจจะแบกทีมได้ในช่วงท้ายเกมนะครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลานานนิดนึงเนี่ยครับเราตีให้มัน stun แล้วเราก็ต่อไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดทีละหน่อย นะครับ เราก็จะเล่นแนวนี้ไปเรื่อยๆทำให้ศัตรูเจ็บนะครับ พยายามทำให้ศัตรูเจ็บเรื่อยๆ เนี่ยครับ เราก็บุกไปยิงปุ๊บ เนี่ยครับ เราจะเห็นว่าตัวเราเนี่ยค่อนข้างพลิ้วมากนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราไม่มีอะไรทำเราก็ขอไปแท็กป่านิดนึง นะครับ ขอไปแท็กป่าหน่อย ป่าเรานี่ยังน่าจะยังฟาร์มไม่ครบกองนะครับ แต่ว่าก็น่าจะทันเลเวล4พอดี โอเค กลับไปเข้าเลนต่อนะครับ นี่ไม่โดนไม่โดน โอเค ตอนนี้เนี่ยยอนยังไม่ค่อยเจ็บมากนะครับ เวลาเราตีโจมตีมันนะ เนี่ยครับ โอเค เราเลเวล4ละ แต่ว่า โอเค ยังเข้าไม่ได้นะครับ ยังเข้าไม่ได้ ตอนนี้คอยดูดีๆนะครับ ยังไม่ต้องรีบมากนะครับ ไปเก็บ ฮิวหลังป้อมก่อน โอเค ปึ๊บ โดนนะครับ แต่ว่าเราต่อไปนิดนึง ต่อไปนิดนึง โอเค คอยดู skill ของอิกกี้ดีๆนะครับ เพราะว่า skill ของอิกกี้ถ้ามัน ulti มาเนี่ย วงมันจะบางนิดนึง มันอาจจะทำให้เราแบบไม่ค่อยเห็นก็ได้ โอเค นะครับ ตอนนี้ mage กับ roam เริ่มมาเดินกับเราละ โอเค เราต้องคอยระวังซิปอ้าวอุ้ยดันไปโดน โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ระวังแพนด้าล้วงนะครับ ระวังแพนด้าล้วง เนี่ยครับ คือถ้าเป็น carry ขาตายทั่วไปเนี่ย ถ้าเจอแพนด้าเนี่ยอาจจะซีมองเท่งได้นะครับ อาจจะตายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยหยิบเป็น Slimz มานะฮะ <laughs> โดนอีกแล้ว flick ต้อง flick หลบละ โอเค ซิปช่วยเราได้ดีนะครับ ช่วยอมได้ เราปาไปรอบหนึ่งก่อน แล้วก็รีบกลับบ้านนะครับ กลับบ้านเลย คือไม่ต้องห่วงนะครับว่าเฮ้ยเราจะสามารถฆ่าได้ เพราะว่า damage ต้นเกมเนี่ย ให้มันเป็นหน้าที่ของ mage ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ทาง offlane แล้วก็ป่านะครับ เพราะเราไม่ใช่ตัวต้นเกมนะครับ เราเป็นตัว late game จริงๆ กาลีนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว late game เหมือนกันนะครับ ถ้า late game ขึ้นมาทีเนี่ย ยิงไส้แตกเลย โอเค เราเช็คพุ่มนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นว่ากาลีเนี่ยเราจะสามารถเช็คพุ่มได้ด้วยวิธีการปาหอกไปนะฮะ เนี่ยครับ ก็ค่อยๆยิงไป ปาเช็คไปครับ โอเค แก๊กมานะครับ ถ้าเกิดเขาลุมเนี่ย ถ้าเกิดเขามา2เนี่ย เราจะไม่เล่นนะครับ เราจะไม่เล่นจังหวะที่เราแบบ เรามีคนน้อยกว่านะครับ เฮ้ย อิกกี้มา อิกกี้หลุดมานะ เดี๋ยวเราไปเติมก่อน เติม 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 กระโดดข้ามได้ เห็นไหม เนี่ยมันเป็นข้อดีนะครับ มันเป็นข้อดีของเราเลย ที่แบบเราสามารถมี เรามี mobility สูงปุ๊บ เราก็แบบสามารถโดดข้ามขื่อนู่นนี่นั่นได้ โอเค เราก็ปาเช็คพุ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห นั่นเนี่ย ซิปเราโดนนะครับ ซิปเราโดน เราต้องช่วยนะครับ ช่วยเพื่อน พยายามจ่าย damage ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ เนี่ยครับ ตอดแค่แบบดอกเดียวก็ออกก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง เข้าสุดนะครับ โอเค โดนพอดี โดนพอดี เนี่ยครับ เราจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดจะให้ดีนะครับ เราควรจะแบบลองเล่น ฮีโร่หลายตัวนะครับ เราจะได้รู้ว่าแบบ เฮ้ย เราจะเล่นยังไง เนี่ยครับ มีโมบิโอ้โห จังหวะนี้ผมตาย ตาย ตายแน่นอน มา4ตัวขนาดนี้ ไม่น่ารอดนะครับ ไม่รอด ไม่ไหว ไม่ไหวจริง จังหวะนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ ยังไม่เป็นไรมาก โอเค เดี๋ยวเราเกิดแล้ว เดี๋ยวเราเดินเกมต่อนะครับ ก็ถ้าเกิดมันจะมาสักขนาดนี้เนี่ย เราก็คง หลบไม่ค่อยได้หรอก ก็มาเคลียร์ creep นะครับ เคลียร์ creep เลนข้างต่อ เคลียร์เสร็จผมว่าเดี๋ยวจะไปเดินกลางนะครับ เนี่ยครับ เราก็ให้ลม เปิดพุ่มไปก่อนนะ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นตัวที่แบบ ต้องแบบเดินคนเดียวอะไรขนาดนั้น เนี่ยครับ โอเค อ่ะอิกกี้มานะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปก่อนพยายามหาตังค์ให้ได้เร็วที่สุดนะครับเราจะได้แบบรวยไวๆเราจะได้แบบ สามารถ เอาไปสู้แบกท้ายเกมได้นะครับคือถ้าเกิดเราตายบ่อยแล้วเราแบบไม่ค่อยฟาร์มแบบไม่ค่อยมีตังค์เนี่ย มันจะสู้ไม่ได้นะครับเนี่ยมาละมาละแพนด้าเจ็บนะเนี่ยแพนด้าเจ็บแพนด้าเจ็บ โอเคเกือบทำให้แพนด้าตายได้นะครับ ข้างบนจะรอดไหมเอ่ยปลาไหลกับโอเมนนะ สู้ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามันจะมาเคลียร์ creep อีก wave นะครับโอ้โห เห็นแก๊กรออยู่ข้างล่างเลย เราอย่าเพิ่งเอาหน้าไปเช็คพุ่มนะครับเขาโซนแบบเรียบร้อยเลยนะเนี่ย ถ้าเขาโซนขนาดนั้นเราก็ยังไม่ต้องแบบ ยังไม่ต้องเล่นเยอะนะครับ เนี่ยครับ เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน จะช่วยได้ไหมจะช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมอ่ะซิปกิ้งออกมาโอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับ มาเรียบร้อยโดนไปอีกหนึ่งดอกแต่ป้อมนี้ต้องปล่อยนะครับ ยังไงก็ต้องปล่อยเราไม่ไหว เราไม่ไหวนะครับ โอ้โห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 กาลีกาลียิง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  เรียบร้อยไหม ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค เราก็พยายามเล่น safe safe นะครับจริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดเอาเราสมมุติเราฆ่าตัวแก๊กได้เนี่ยแต่ว่าตัวเราตายเนี่ยครับเจอยอนฆ่าเนี่ยผมว่าไม่คุ้มเลย อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า ถ้าเอา roam ไปแลกกับตัว carry อะไรพวกเนี้ยหรือไปแลกกับ mage เนี่ยยังไงก็คุ้ม เพราะว่าตัว roam เนี่ยมันไม่เป็นตัวที่แบบจะ boost การเงินได้ดีอยู่แล้ว มันเป็นตัวที่เอาไว้ใช้สำหรับเป็น support นะครับเป็นหน้าที่ support อย่างเดียว โอเคเราก็เดินเกมต่อนะครับตอนนี้เรามาเคลียร์ creep หน่อย เพราะว่าเกมมันต้องดำเนินด้วย พื้นที่นะครับ มันเป็นการชิงพื้นที่ว่าแบบเราสามารถชิงพื้นที่ของฝั่งศัตรูมาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเค ก็เลนกลางเราน่าจะแตกนะครับ โอเค อ่ะโดนแก๊กโดนแก๊กแต่ว่าทางตัวเราก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเราพยายามแบบโซนไว้อ่ะโอเคโอเค ปารัวๆนะครับโอ้โห ไม่น่ารอดนะแพนด้าแพนด้าไม่น่ารอดนะเดี๋ยวเรากระโดดข้ามคือ โอ้โหจะ โอ้โหเมื่อกี้นะถ้าซิปไม่อมนะ แก๊กตายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอเค ปลาไหลเราช่วยเก็บงานนะครับ โอเค แต่ป้อมล่างเราน่าจะโดนไถแตกอีกป้อมหนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับโดนโอเมนแบบไดป้อมมายาวเลย ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเดินเกมกับเพื่อนเราต่อไปนะครับ เราพยายามจ่าย damage ให้ดีที่สุดก็พอ แล้วก็ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้เราต้องดู map นะครับ ว่าแบบเฮ้ย ศัตรูอยู่ตรงไหนบ้าง เนี่ยครับ เรายังไม่ต้องรีบให้กาลีเราจ่าย damage ไปก่อน ตอนนี้เรายังไม่เห็นหมีนะครับ ว่าหมีอยู่ไหน ฮึบกระโดดกระโดดหลบนะครับอึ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 บโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแบบไอ้นี้เกิน เข้าสุดเกิน โอเค ดีงามนะครับ ถือว่าช่วยเราออกมาได้ โอเค ต้องหลบนิดนึงละ แก๊กเขาไม่ค่อยแม่นนะครับเอาจริง ถือว่ายังเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับเรา ยังไม่แม่นมาก โอเค หมีไปด้านบนน่าจะปิดซินเนเทียอยู่นะฮะ โอ้โห มา2ด้วย จะรอดไหม โอ้โห ซินเนเทียฆ่าได้นะ ฆ่าหมีได้ โอ้โห double kill ด้วย โอเค ถ้าอย่างนี้เราดำเนินเกมต่อได้ละ เราก็มาตัด ทรัพยากรป่าของฝั่งเขานะครับ ทำให้ป่าเขาเล่นยาก นะ โอเค โอ้โห เรากระโดดข้ามขื่อมาเลย เฮ้ย ล้างมา เรียบร้อย โดนไปแล้วครับ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยโรงเรียนจีน ปลาไหลน่าจะเก็บได้ไหม ไม่ถ้าไม่ได้เราก็มาตัดทรัพยากรป่าของฝั่งเขานะครับ บัฟฟงบัฟฟ้าต้องตัดไปเถอะ โอเค ตีป้อมนะครับ ป้อมกลางเราน่าจะได้คืนมาละ โอเค ระวังโอเมนดีๆนะครับ ต้องระวังโอเมน โอ้โห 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 โอเค ระวัง ระวัง โอ้ย จะรอดไหม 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 โอ้โห ซิปนี่ถือว่าดีมากเลยนะครับเนี่ย คือแบบอมได้ถูกจังหวะมาก แบบ แพนด้านี่คือใช้ skill กับเราจนหมดแล้วอะ เราก็เจอซินเนเทียเก็บไปนะครับ โห ป่าเราถือว่าเล่นโอเคเลย โอเคครับ ก็มาเดินเกมต่อนะครับ พยายามเดินกับเพื่อนเข้าไว้นะฮะ แล้วก็พยายามมอง map ดีๆนะครับ ว่าศัตรูมันจะวิ่งไปทางไหน คือเนี่ย carry เนี่ยเราต้องเป็นตัวแบกท้ายเกมให้ได้นะครับ เราพยายามจ่าย damage แบบจ่ายจากด้านหลังให้ดี แล้วก็คอยหลบด้วย เนี่ยครับ มันเลยเป็นสิ่งที่ผมชอบเล่น carry ที่มันมี mobility สูงเนี่ยแหละครับ มันคือสามารถหลบได้อะไรได้ โอ้โห เจ็บนะเนี่ย ยอนเจ็บหนักนะเนี่ย ยอนเจ็บนะเนี่ย เจ็บหนักเลย ล้างไหม ล้างไหม โอเค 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 โดนไหม โดน โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย เกม fight team fight เราตอนนี้ชนะนะครับ ฝั่งศัตรูตาย2นะครับ เราก็ มาตัดทรัพยากรป่า เพราะว่า creep บน creep กลางยังดันไม่สูงนะครับ เราก็พยายามมาดันเรื่อยๆนะครับ ในจังหวะที่ศัตรูตาย พยายามทำ creep ทำ wave creep ไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ โอเคจะกาลีจ่าย damage ไปละ เราก็คอยรอจ่าย damage จากด้านหลังนะครับ โอ้โห ตอนนี้ซิปถือว่าถึกมากนะฮะ โอเค เดินเกมต่อนะครับ ซิปเขาเล่นเป็นงานนะเนี่ย คือจริงๆเล่น solo rank เนี่ยค่อนข้างเล่นยากนะ เพราะว่าเราจะเจอแบบคนเป็นงานน้อยมาก โอ้โห โอ้โห หมีมา นี่ครับ กระโดด flick เลย พุ่งมาได้โคตรไกล <laughs> อ๋อ โอเค จริงเราต้องระวังหมีนิดนึงนะครับ ถ้าเห็นหมีเมื่อไหร่เนี่ยก็รีบรีบหนีทันที โอเค เดี๋ยวน่าจะมาปิดโอเมน เดี๋ยวผมขอฟาร์มเอาเลือดก่อน เอาเลือดจากมังกรเนี่ยแหละ โอเค เรียบร้อยนะครับปลาไหลนี่เก็บไป โอ้โห เจออะไรแพนด้ามาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ <laughs> โอเค มา เดี๋ยวเรารอนะครับ โอ้โห เฮ้ย จังหวะนี้ผมเข้าสุดไป <laughs> โอ้ย ตาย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  ผมเข้าสุดไปนิดนึง คือหิวไง นะไม่เป็นไรนะครับ ก็เราทำเพื่อนเราตายด้วย อันนี้จังหวะนี้หิวไปนิดนึง โอเคครับ ก็เดินเกมต่อ ตอนนี้ซีเนเทียน่าจะไปเอา dark นะครับ แล้วก็ช่วงเวลานี้ก็ใกล้เวลา 15 นาทีละ อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างแบบ กลายเป็นช่วงที่ต้องวัดดวงกันละว่าแบบเฮ้ย ใครจะได้ God Slayer ไปนะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องรีบ ต้องรอเราให้แบบ team fight เราพร้อมก่อน โอเค ก็เดินเกมต่อนะครับ จริงๆก็เดี๋ยวรอเพื่อนนะครับ เราก็ฟาร์มรอเพื่อนไปก่อน เราไม่ต้องรีบ โอ้โห กาลีเจอแพนด้าล้วงนะครับ คือกาลีเนี่ยจริงๆควรเดินกับโลมก่อนนะครับ ให้โลมเป็นคนเปิดไอ้นี่ก่อน เป็นคนเปิด map ก่อนนะครับ ว่าเอ้ยศัตรูอยู่ตรงแนวไหนบ้างอะไรเงี้ย โอ้โห นี่เล่นอมซีเนเทียไปเลยเลย เอาอย่างนี้เลยเลย <laughs> โอเค เราก็ไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิง โอ้โห เรียบร้อย โดนอีกนัด โดนอีกนัด เรียบร้อยนะครับ มีศัตรูมาจากสองด้านเลย โอ้โห เราต้องช่วยเพื่อนนะ ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน โอ้แพนด้าโดนแพนด้าโดน เอาแพนด้ามัน โอ้โห โอ้โห ต้องหลบก่อนนะ โอ้โห เซนเทียเก็บไปนะครับ จริงๆ ผมไม่กล้าเข้าเยอะ แต่จริงผมไม่กล้าเข้าเยอะเกินนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าสุดเกินแล้ว ถ้าเกิดเราตายเนี่ย เดี๋ยวเราจะแบกทีมไม่ได้นะ คือ carry พยายามอย่าตายนะฮะ เพราะว่า roam เมื่อกี้ roam เราตายละ โอเค อันนี้ก็ มาเดินพร้อมกับ mage กับทาง offlane นะครับ ก็ตัดทรัพยากรไป ตัดไปเรื่อยๆ โอเค เราน่าจะได้ God Slayer นะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยน่าจะต้องไปเคลียร์ wave ทั้ง3 wave นะครับ แล้วเราก็ค่อนข้างตีแรง โอเค แก๊กเดินมา มีการดึงมาด้วย โอเค เราดักรอนะครับ มา ลุยต่อนะครับ ลุยต่อกับเพื่อนเรา โอเค เราต้องดูก่อนนะครับว่าศัตรูเนี่ยอยู่ทางทิศไหนบ้าง ตอนนี้จะเห็นว่ายอนน่าจะอยู่ตรงกลางนะครับ แพนด้าอยู่ด้านบน แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าตัวล้วงเนี่ยจะมาล้วงเรานี่ก็น่าจะมาจากฝั่งด้านบนนี่แหละ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังดีๆนะครับ ว่าแบบศัตรูมันจะมาทางไหน เนี่ยโอ้โห ถึงกับไอ้นี่เลยเหรอ โอ้โห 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 อม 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 โอเค อมแล้วก็ฟิกนะครับ แล้วเราก็กลับเข้าไฟต่อนะครับ โอเค โอเค กระโดด กระโดด เรียบร้อย โอเค เก็บ4 เก็บ4 เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว ได้ไหม จะได้ยอนไหม จะได้ยอนไหม ยอนไม่น่ารอดนะ เจอปลาไหลถูกเรียบร้อย เก็บ5ไปเรียบร้อยนะครับ โอเค น่าจะจบได้นะครับ ได้ทั้งก๊อต ได้ทั้งอันนี้ โอ้โห ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมนี้กับ Slimz solo rank นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ carry ตัวนี้ เก่งอย่างที่ผมบอกไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันนะครับว่าตัว Slimz ของผมเนี่ยจะได้กี่คะแนนกันนะครับ โอเค ก็เกมนี้ได้อันดับที่1นะครับ Slimz ได้ MVP คือเราทำ damage ไปได้เยอะมาก แล้วก็ตายน้อยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับ